อย่าไปใส่อารมณ์กับมัน อย่าไปตัดสินแบบดีไม่ดีชอบไม่ชอบ อันนี้ยังไม่สวยที่สุดอะไรเงี้ยทำให้มันเป็นกิจวัตรทั่วไปอะทำให้มันเป็นเหมือนแบบมีอะไรที่ต้องทำก็ทำอะที่พูดเนี่ยเป็นอยู่เหมือนกันเป็นเหมือนกันคือ ถ้าเป็นงานที่ต้องทำคนเดียวอะหมายถึงว่าเดี๋ยววันนี้เราถ่ายคลิปดีกว่า ในสมองอะเชื่อไหมมันจะมีความต่อต้านเยอะมากเลยเดี๋ยวค่อยถ่ายยังไม่ดีฟันไม่สวยผมไม่สวยชุดไม่มีแสงยังไง แต่ถ้าเป็นงานที่แบบก็แค่ต้องทำอะนัดบอสไว้แล้วว่าเดี๋ยวถ่ายกันเถอะเชื่อไหมวันเนี้ยที่ยืนอยู่เนี่ยถ่ายเป็น10คลิปแล้ว ไม่ชอบตัวเองสักคลิปเลย ถ้าให้อยู่คนเดียวนะ ไม่ถ่ายละไม่ลงละกลัว แต่ตอนนี้พอมีความรับผิดชอบที่ต้องรับปากกับคนอื่นแล้วว่าจะถ่าย ก็ถ่าย แล้ววันนี้ถ่ายเสร็จก็ยังรู้สึกว่าไม่ดีนะ ยังจะแอบไปลบอยู่นะ แต่รู้สึกว่าถ้าเราไม่ถ่ายวันนี้แล้วเราจะเก่งเมื่อไหร่อะถ้าสมมติว่ายังไม่เก่งก็เลยไม่ถ่าย แล้วเมื่อไหร่จะได้อะถ่ายไปก่อนสิไม่ดีพรุ่งนี้แก้ไขใหม่ แก้ไขไปเรื่อยๆ แก้ไขเรื่องชุดเรื่องไฟเรื่องผมเรื่องคอนเทนต์เรื่องการเปิดคลิป เรื่องอะไรก็ได้ค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆทำให้มันเป็นปกติเป็นเหมือนภารกิจที่เรารับผิดชอบรับปากกับตัวเองไว้ ที่เพิ่งคุยกับบอสเมื่อวานก็คือ ถ้าอยากจะสำเร็จทุกอย่างอะทำข้อเดียวก็คือทำสิ่งที่รับปากให้ดีที่สุด อย่าไปหล่อเยอะช่วงแรกอะแบบโอ้ยกูทุกวันวันละ2คลิปง่ายจะตายอะไรเงี้ย3วันแรกมันโคตรง่ายเลยแต่ทุกวันอะไม่ง่ายนะวิ่งวันละ5กิโลอะไรเงี้ยโอ้โหแรกอะง่าย บางคนเขาเรียกมันว่าวินัยอะมันคือทำทั้งในวันที่ชอบวันที่ไม่ชอบ วันที่เหนื่อยวันที่ไม่เหนื่อย